สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้งานฟังก์ชัน Goseek เอามาช่วยในการคำนวณอัตราการผ่อนชำระต่องวดหรือต่อเดือน มาดูตัวอย่างกันค่ะ สมมุติว่าตรงนี้เราต้องการที่จะกู้ซื้อบ้านมูลค่า 5 ล้าน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 3% ต่อปีนะคะ ระยะเวลาการผ่อนชำระคือ 10 ปี เราจะมาหาดูนะว่าอัตราการผ่อนชำระต่อเดือนน่ะคือเท่าไหร่ วิธีการคือแบบนี้ค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องหาคือหาอัตราดอกเบี้ยต่อปีก่อน นั่นคือเอามูลค่าบ้านคูณกับอัตราดอกเบี้ย นี่ ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยที่เราเจอก็คือ 150,000 บาทนะ อันนี้คืออัตราดอกเบี้ยต่อปี ทีนี้ว่าระยะเวลาการผ่อนชำระ 10 ปีถูกไหม เราก็จะต้องเอา 10 ปี เอา 10 ปีตรงนี้นะคะ มาคูณกับอัตราดอกเบี้ยต่อปี เพื่อให้ได้อัตราดอกเบี้ยทั้งหมด อัตราดอกเบี้ยทั้งหมดคือ 1,500,000 บาทนะ อันนี้คืออัตราดอกเบี้ยของมูลค่าบ้านหลังนี้นะ พอได้ 1,500,000 บาทมาแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเอา 1,500,000 บาทบวกกลับเข้าไปกับมูลค่าบ้าน เราก็จะเอาตัวนี้บวกกลับเข้าไปกับมูลค่าบ้านแบบนี้ค่ะ ดังนั้นมูลค่าหนี้ทั้งหมดของเราก็คือ 6 ล้าน 5 พอได้ 6 ล้าน 5 เราก็จะเอามาคำนวณนะคะว่าแล้วการผ่อนชำระต่อเดือนคือเท่าไหร่ เราก็จะเอามาหารกับจำนวนปี จำนวนปีคือตรงนี้นะคะ คูณกับ 12 เดือน Enter ไปค่ะ นี่ อัตราการผ่อนทั้งหมดคือ 54,000 เห็นไหมคะ 54,000 กว่าๆ ถ้าเราเปลี่ยนระยะเวลาเป็นผ่อน 15 ปีแล้วกัน นี่ เห็นไหม อัตราการผ่อนมันก็จะลดลง ผ่อน 20 ปีก็ได้ นี่คืออัตราการผ่อน สมมุตินะ เราบอกว่าผ่อนเต็มที่ 25 ปี 29,000 เห็นไหม แล้วเราบอกว่า29,000 ก็ยังไม่ไหว อยากที่จะผ่อนชำระต่อเดือนก็คือไม่เกิน 25,000 นะ ถ้าไม่เกิน 25,000 เราจะต้องกู้ซื้อบ้านที่มูลค่าเท่าไหร่ ให้เราใช้ฟังก์ชัน Goseek เข้ามาช่วย โดยวิธีการก็คือไปที่ Data ค่ะ เลือกฟังก์ชัน Goseek เข้ามา Set sale set sale ตรงนี้ก็คือมูลค่าที่เราคำนวณไว้เมื่อสักครู่ To value ตรงนี้คือมูลค่าที่เราบอกว่าเราไหวที่เท่านี้คือ 25,000 แบบนี้เลย จากนั้นตัวที่เราต้องการให้เปลี่ยนนะก็คือมูลค่าบ้านนะเพราะว่าบางทีอัตราดอกเบี้ยพวกนี้เราเปลี่ยนเขาไม่ได้นะคะ เรากดโอเคไป นี่เห็นไหมตารางมันจะคำนวณให้เลยว่า ถ้าไหวที่ 25,000ให้ไปกู้บ้านที่4 ล้าน 2นะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะหนิงขอ undo กลับไป และถ้าเราบอกว่า 25,000มันก็ยังสูงอยู่ เอาใหม่ เราไหวแค่ 20,000นะ Set sale คืออัตราผ่อนตอนนี้นะปัจจุบัน ตอนนี้เราบอกว่าเอา 20,000 พอนะคะ ค่าที่ต้องการเปลี่ยนคือค่าบ้าน กดโอเคไป นี่ ถ้าเราผ่อนไหวที่เดือนละ 20,000 อัตราดอกเบี้ย 3%ระยะเวลา 25 ปีต้องไปหาบ้านมูลค่า3 ล้าน 4 นั่นเองนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ในเรื่องของการใช้ Goseek เพื่อคำนวณอัตราการผ่อนต่อเดือนเท่านี้ เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ